สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชม Be Bright Tarot นะคะวันนี้มิวได้มาทำคลิป Pick a Deck ให้เพื่อนๆได้รับชมกันกับหัวข้อที่ว่า เขาคนนั้นจะติดต่อมาไหมนะคะ ค่ะสำหรับ การอ่านไพ่นะคะจะเป็นการอ่านไพ่แบบ General Reading เป็นผลการทำนายโดยรวมค่ะ อาจมีทั้งตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือว่าไม่ตรงกับใครเลยนะคะมิวก็ขอให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่อินกับผลการทำนายจนมากเกินไปเพราะไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวค่ะ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับมิวก็สามารถ add ไลน์เข้ามาคุยกับมิวได้ค่ะมิวได้ทิ้ง ID Line และรายละเอียดไว้ข้างล่างคลิปนี้แล้วนะคะ ค่ะและมิวก็ต้องขอขอบคุณนะคะกับทุกๆการกดไลค์กดแชร์กดติดตามและคอมเมนต์น่ารักน่ารักที่ส่งมาเป็นกำลังใจให้กับมิวเสมอเลยนะคะมิวขอขอบคุณมากๆค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะมาเข้าการทำนายในวันนี้กันนะคะก่อนอื่นมิวขอให้เพื่อนๆหลับตาลงค่ะ นึกถึงเขาคนนั้นนะคะและตั้งคำถามภายในใจว่าเขาคนนั้นจะติดต่อมาไหมนะคะ ค่ะและลืมตาขึ้นมามาทำการเลือกกองไพ่กันค่ะนับจากทางซ้ายมือของเพื่อนๆนะคะ deck ที่1ค่ะ deck ที่2 deck ที่3ค่ะสะดุดตาไพ่ deck ไหนสำรับไหนนะคะก็เลือกกันได้เลยค่ะ ค่ะเมื่อเพื่อนๆเลือกกันได้แล้วนะคะเราจะมาเริ่มต้นการทำนายกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะกับท่านที่เลือก deck ที่1นะคะจะเป็นไพ่สำรับนี้ค่ะ เขาคนนั้นจะติดต่อมาไหมนะคะ สำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยค่ะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะคะว่าคนที่คุณถามถึงนะคะเขาจะติดต่อมาหาคุณไหมนะ ก่อนอื่นนะคะมิวขอดูพลังงานของเขาตอนนี้ก่อนค่ะตอนนี้เขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ พลังงานของเขาค่ะ หนึ่งดาบนะคะ พลังงานของเขาค่ะ8ดาบนะคะ โอ้ The Hierophant นะคะThe Empress ค่ะ พลังงานของเขานะคะตอนนี้นะคะ หนึ่งดาบบอกว่าเขากำลัง ทำเป้าหมายในชีวิตของเขาให้สำเร็จนะคะเขาอาจจะมีจุดมุ่งหมายในชีวิตของเขานะคะว่าเขาควรจะดำเนินไปอย่างไรอะค่ะ ค่ะและเป้าหมายนั้นนะคะก็มาเป็นแปดดาบสำหรับเขาด้วยก็คือว่า ทำให้เขานั้น ไม่สามารถที่จะไป สนใจเกี่ยวกับเรื่องอื่นได้เลยค่ะ นะคะเป้าหมายของเขาเป็นตัวแปรสำคัญเลยนะเขาคนนี้นะคะเขาเหมือนทำอะไรได้ทีละอย่างหรือเปล่าคะ ค่ะเหมือนคิดจะทำอย่างนี้เขาจะมุ่งเน้นอยู่เรื่องเดียวเลยค่ะ ค่ะ The Hierophant นะคะเขาก็ยังเป็นคนดีนะคะอยู่ในศีลธรรมอยู่ค่ะ และ The Empress นะคะ เขาน่าจะ เป็น คนที่แบบว่าสมบูรณ์แบบ perfect ทุกอย่างเลยค่ะบางคู่กรณีอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายได้นะคะเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยวที่จะต้องดูแลลูกด้วยตัวเองอะค่ะ ค่ะ ยังมีจะดูต่อนะคะแล้วเขารู้สึกกับคุณอย่างไรนะคะ ความรู้สึกของเขาที่เขามีต่อคุณนะคะ เขารู้สึกอย่างไรคะ เก้าไม้เท้านะคะโอ้ ความรู้สึกของเขาที่เขามีต่อคุณค่ะ หกดาบนะคะTemperance ค่ะว้าว ความรู้สึกของเขานะคะที่เขามีต่อคุณนะคะ Strength ค่ะ ความรู้สึกของเขานะคะที่เขามีต่อคุณนะคะเขาบอกว่าตอนนี้ คุณเองล่ะก็เหมือนมีกำแพงใส่เขานะคะ เหมือนแบบว่า เขาเองเขาก็เหมือน ยังไม่รู้ตื้นลึกหนาบางอะไรของคุณมากสักเท่าไหร่อะค่ะค่ะแต่ถึงอย่างไรนะคะเขาก็บอกว่าเนี่ย ถ้าเนี่ยนะคะตัวแปรของเขาก็คือว่าสิ่งที่เขาคาดหวังไว้อะสำเร็จนะคะเขาก็อยากจะ เหมือนมาเริ่มกับคุณใหม่อะ เริ่มกับคุณใหม่นะคะให้ปัญหานี้มันจบไปนะคะแล้วก็ได้มา สานสัมพันธ์กับคุณต่อค่ะนะคะเขานั้นอยากจะปรับความเข้าใจกับคุณนะคะ ว่าที่เขาเงียบไปเนี่ยมันคืออะไรนะคะ ค่ะและสเตนออกมาบอกว่าคุณนั้นคือคนที่เข้าใจเขาเสมอเลยนะคะคุณกับเขาอาจจะมีความแตกต่างกันนะคะบางคู่กรณีอาจจะเป็นรักออนไลน์เดทออนไลน์ได้นะคะคนที่แบบแตกต่างกันมากๆเลยทางเชื้อชาติศาสนานะคะหรือว่า จะเป็นองค์ประกอบทางสังคมอะค่ะ อย่างเช่นคุณวุฒิวัยวุฒิอย่างเงี้ยค่ะนะคะแต่คุณก็สามารถเข้าใจเขาได้เสมอเลยอะค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะและแนวโน้มนะคะ เขาจะติดต่อมาไหมล่ะคะ คนที่คุณถามถึงนะคะเขาจะติดต่อมาไหม สี่ไม้เท้าค่ะพระเจ้าช่วย กล้วยทอดหรือยัง แปดดาบไอ้แปดไม้เท้าค่ะว้าว พระเจ้าทอดกล้วยแล้วนะคะตอนนี้ เก้าดาบนะคะ เลขหนึ่งใบค่ะเขาจะติดต่อมาไหมคะ ราชินีถือเหรียญค่ะว้าว ถามว่าเขาจะติดต่อมาไหมนะคะจากหน้าไพ่นะคะมิวไม่เอาใจใครค่ะเขาจะติดต่อมานะคะ ค่ะบางคู่กรณีเนี่ยอาจจะมาหาด้วยตัวเองด้วยซ้ำไปนะถ้ามาได้อะค่ะ ค่ะ เขาจะติดต่อมาไหมนะคะแปดไม้เท้าและสี่ไม้เท้านะคะเขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้มันมั่นคงอะค่ะเขาจะติดต่อมาหาคุณนะคะ บางคู่กรณีอาจจะเป็นรักออนไลน์เดทออนไลน์ที่อยู่แบบพื้นที่ใกล้เคียงกันเนี่ยค่ะ เขาจะมาหาคุณด้วยตัวเองเลยนะคะเพราะเขาเองนั่นน่ะเขาก็เครียดเหมือนกันเมื่อคิดถึงเรื่องคุณแล้วก็เครียดนะคะ เก้าดาบขยาย Temperance นะคะ คืออยากจะมาปรับความเข้าใจอะ ว่าทำไมเขาถึงเงียบไปไม่ได้ติดต่อมาเป็นเพราะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะและที่สำคัญเลยนะคะเขาบอกว่าคุณนั้นมีคุณค่าทางจิตใจของเขาเสมอ นะเขายังถือคุณไว้ในมือก็คือว่าเขาจะติดต่อมาเลยค่ะเขาไม่ได้ทิ้งคุณไปไหนเนาะ ค่ะผลการทำนายก็จะมีประมาณว่านะคะตอนนี้นะคะเขาต้องทำ ภารกิจหรือเป้าหมายในชีวิตของเขาให้สำเร็จอะค่ะและสิ่งที่เขาต้องทำอยู่ณปัจจุบันนี้นะคะก็คือว่าเป็นตัวแปรสำคัญทำให้เขานั้นไม่สามารถทำอย่างอื่นได้ค่ะ คนที่คุณถามถึงน่าจะเป็นคนที่ทำอะไรได้ทีละอย่างอะค่ะนะคะ และความรู้สึกของเขาที่เขามีต่อคุณนะคะเขาก็บอกว่าคุณนั้นตอนนี้ก็คงมีกำแพงใส่เขาแล้วแหละ เห็นว่าเขานิ่งไปเงียบไปไม่ติดต่อมาคุณคงแบบว่าไม่ไว้ใจเขาแล้วนะคะค่ะแต่เขาก็บอกว่าถ้าปัญหาของเขานะคะเรื่องราวของเขามันสำเร็จแล้วอ่ะเขาก็อยากจะติดต่อมาหาคุณนะคะอยากจะ พัฒนาความสัมพันธ์นี้ต่อค่ะเขาอยากจะ เหมือนปรับ ความเข้าใจกับคุณนะคะนะเพราะคุณนั้นคือคนที่แบบ มีความเข้าใจเขาได้ดีมากๆเลยนะคะมีเขาผูกพันกับคุณนะคะถึงแม้ว่าคุณนั้นจะมีความต่างกับกันกับเขานะคะ ค่ะและแนวโน้มนะคะเขาจะติดต่อมาไหมนะคะจากหน้าไพ่เขาบอกเขาจะติดต่อมาค่ะเพราะเขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้มันคงอยู่อะค่ะนะคะบางคู่กรณีถ้าเป็นพื้นที่ใกล้เคียงกันนะคะเขามาได้เขาจะมาหาคุณเลย นะคะเมื่อเขาทำภารกิจของเขาเสร็จแล้วอะนะคะ แต่ถ้า คุณอยู่ห่างไกลกันนะคะเป็นคนที่แบบว่าอยู่กันคนละประเทศอยู่กับ แบบว่าเป็นชาวต่างชาติหรือเป็นคนไทยที่ไปทำงานต่างชาตินะคะเมื่อเขาทำงานเสร็จนะคะภารกิจของเขาเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาจะติดต่อมาหาคุณนะคะ ค่ะเพราะว่าเขาเองเขาก็ ทุกข์ใจเหมือนกันเขาก็อยากจะปรับความเข้าใจกับคุณเหมือนกันนะคะและคุณนั้นก็คือคนที่สำคัญ ในหัวใจของเขาอ่ะ เขาติดต่อมาค่ะ ค่ะก็ถือว่าเป็นผลการทำนายที่ดีมากๆเลยนะคะ เขาคนนั้นนะคะน่าจะมีภารกิจจริงๆอะค่ะเขาจึงไม่สามารถติดต่อหาคุณได้นะคะแต่เมื่อเขาเสร็จแล้วอะ ภารกิจของเขาเสร็จแล้วนะคะเขาจะติดต่อมาหาคุณค่ะ มิวก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะคะและขอเป็นกำลังใจให้ค่ะ ขอให้คุณนั้นได้พบกับความรักที่ดีความรักที่สดใสและเป็นความรักที่จริงใจให้แก่กันนะคะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับมิวด้วยค่ะวันนี้มิวขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ กับท่านที่เลือก deck ที่2นะคะจะเป็นไพ่สำรับนี้ค่ะ เขาคนนั้นจะติดต่อมาไหมนะคะ สำหรับท่านใดนะคะที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยค่ะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะคะว่าคนที่คุณถามถึงนะคะ เขาจะติดต่อมาหาคุณไหมนะคะ ค่ะก่อนอื่นเราต้องไปดูพลังงานของเขาก่อนค่ะ ตอนนี้เขาเป็นอย่างไรบ้างคะคนที่คุณถามถึงนะคะ พลังงานของเขาค่ะ สเตรนค่ะ พลังงานของเขาค่ะ Temperance นะคะ10 เหรียญค่ะว้าว พลังงานของเขานะคะ5 ไม้เท้านะคะ พลังงานของเขานะคะสเตนออกมาบอกว่าเนี่ยเขาน่าจะเป็น ประมาณแบบ คนที่ดื้อๆรั้นๆนิดนึงนะคะ ค่ะตอนนี้เขาเหมือนกำลังถูกควบคุมตัวค่ะ นะการที่ว่าถูกควบคุมตัวนะคะก็คือเขาไม่ได้ไปทำผิดอะไรหรอกค่ะแต่ว่า ด้วยความที่แบบว่าเขาอยู่กับครอบครัวใหญ่เนี่ยเห็นไหมคะ ค่ะเป็น10 เหรียญนะคะเขาน่าจะมีครอบครัวใหญ่อาจจะถูกควบคุมจาก พ่อแม่ของเขานะคะหรือว่าคนที่แบบมีอำนาจเหนือเขาอะค่ะเขาอาจจะเป็นเด็กดื้อไงคะนะคะ ค่ะและตอนนี้เขาเองเขาก็พยายามที่จะปรับตัวเองให้เข้ากับการที่แบบว่าไม่มีอิสระค่ะนะคะ ค่ะเนี่ยเห็นไหมคะ Temperance แล้วก็ห้าไม้เท้านะคะเขาเองเขาก็พยายามจะต่อสู้กับตัวเองที่แบบว่าคนอาจจะเคยอิสระนะคะ จะทำอะไรก็ได้ แต่ตอนนี้ ไม่มีอิสระแล้วเขาก็ต้อง เหมือนคำว่าต่อสู้กับตัวเองก็คือ พยายาม ปรับสมดุลในชีวิตของตัวเองนั่นแหละค่ะนะ คนที่เคยอยากทำอะไรก็ได้ทำแต่ตอนนี้คือทำไม่ได้ค่ะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ และความรู้สึกของเขาที่เขามีต่อคุณล่ะคะเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะคะ โอ้ The Hangman ค่ะ เด็กถือดาบนะคะ สองเหรียญค่ะว้าว ความรู้สึกของเขาที่เขามีต่อคุณนะคะ เด็กถือเหรียญค่ะ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะคะ The Hangman นะคะ ออกมาบอกว่าเขาเนี่ย เหมือนเขาทำอะไรไม่ได้เลยค่ะ นอกจากความคิดถึงคุณนะคะเนี่ย ค่ะเขาเองนั้นเขาอยากจะพูดคุยกับคุณนะคะ อยากจะติดต่อสื่อสารกับคุณนะคะ แต่ตอนนี้อาจจะยังทำไม่ได้ นะ คุณอะเข้ามาวนเวียนอยู่ใน หัวสมองของเขาตลอดเลยนะคะ แบบมีแต่เรื่องของคุณนะคะ คิดไปเรื่องอื่นนะคะ คุยเรื่องอื่นแล้วสักพักก็เอาเรื่องคุณเข้ามาวนเวียนอีกแล้ว เพราะว่าคุณนั่นคือคนสำคัญของเขานะคะ เป็นเด็กถือเหรียญนะคะ คุณมีค่าสำหรับเขาค่ะ ค่ะเดี๋ยวมี่จะดูต่อนะคะ เมื่อเขารู้สึกกับคุณอย่างนี้แล้วนะคะ และแนวโน้มเขาจะติดต่อมาไหมคะ เขาจะติดต่อมาหรือเปล่า เขาจะ take action อย่างไรนะคะ The Chariot ค่ะ หนึ่งถ้วยนะคะว้าว เขาจะติดต่อมาไหมคะเนี่ย ห้าถ้วยนะคะThe Shadow Side นะคะถามว่าเขาจะติดต่อมาไหมนะคะ จากหน้าไพ่นะคะ เขาบอกเขาจะพยายามค่ะ นะคะ เขาจะพยายามติดต่อคุณนะคะเนี่ย Chariot นะคะ ขยาย The Hangman นะคะ ก็คือว่าการที่มิวบอกว่าเขาจะพยายามก็คือว่าถ้าเขานั้นอะ สามารถที่จะทำอะไรได้อะค่ะเขาจะติดต่อมาหาคุณนะคะเพราะเขานั้นรักคุณและเขาก็คิดถึงคุณด้วย และการที่ว่าเขานิ่งเงียบหายไปเนี่ย เขาก็กลัวนะคะ กลัวว่าคุณจะไม่เหมือนเดิมไง กลัวแบบว่าเขานิ่งเงียบไปแล้วคุณอาจจะไม่ เอาเขาแล้วอะค่ะ ก็เหมือนว่า คุณไม่รู้สาเหตุใช่ไหมล่ะคะว่าเขาหายไปทำไมเขาไม่ติดต่อกลับมา ค่ะ แล้วคุณก็ เหมือนแบบว่าอ้าวอยู่ดีๆก็นิ่งเงียบไปเอาโอเคงั้นฉันก็ปล่อย อย่างเงี้ยค่ะเขากลัวจะเป็นอย่างนั้นนะคะเขาจึงบอกว่าเขาจะพยายามนะคะ แต่ในความพยายามนี้นะคะมิวก็ไม่ทราบแน่ชัดนะคะว่าเมื่อไหร่เขาจะติดต่อมาเมื่อไหร่ที่เขาเป็นอิสระค่ะ นะคะแต่เขาบอกว่าเขาจะติดต่อมานะคะ ค่ะผลการทำนายก็จะมีประมาณว่า ตอนนี้นะคะคนที่คุณถามถึงนะคะน่าจะเป็นคนที่แบบว่า ดื้อๆค่ะตอนนี้เขากำลังถูก เหมือนประมาณว่าถูกควบคุมตัวอยู่อะค่ะ คือเขาไม่สามารถที่จะทำอะไรได้นะคะต้องอยู่กับครอบครัวนะคะเขาอาจจะ เล่นเกมมากเกินไปนะคะติดโซเชียลออนไลน์มากเกินไปนะจึงถูกครอบครัวของเขานะคะ ควบคุมความประพฤติอยู่อะค่ะ ค่ะและตัวเขาเองนั้นนะคะเขาบอกว่าเขานั้นน่ะคิดถึงคุณมากเลยคิดแต่เรื่องของคุณนี่แหละค่ะเขาก็อยากจะคุยอยากจะติดต่อสื่อสารกับคุณนะคะแต่เขายังทำไม่ได้ ตอนนี้นะคะเขาก็มีแต่เรื่องของคุณเนี่ยค่ะเข้ามาวนเวียนอยู่ในหัวสมองเขาเพราะว่าคุณนั้นคือคนสำคัญของเขา นะคะเขาไม่ได้ทิ้งคุณไปไหนนะคะเพียงแต่ว่าตอนนี้โดนควบคุมตัวค่ะ ค่ะ และแนวโน้มเขาจะติดต่อมาไหมเขาบอกเขาจะพยายามติดต่อคุณนะคะถ้าเขาเป็นอิสระ เขาจึงจะติดต่อคุณได้อะค่ะ ตอนนี้นะคะเขาก็มีแต่ความรักนะคะความคิดถึงคุณและความกลัวที่ว่าคุณจะทิ้งเขาเนี่ยแหละค่ะที่มันอยู่ในจิตใจของเขานะคะ ค่ะและกับบางคู่กรณีนะคะถ้าอยู่ไม่ไกลกันนะคะเขาก็จะเดินทางมาหาคุณนะคะถ้าเขาทำได้นะคะ ต้องมีคำว่าถ้านะคะเด็กเนี้ย ค่ะผลการทำนายก็ออกมามีประมาณนี้ค่ะ นะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ขึ้นว่าเขาจะติดต่อมาไหมเวลาไหนยังไงนะคะแต่เขาบอกว่าเขาจะพยายามค่ะ เพราะตอนนี้เขาคงให้คำตอบคุณไม่ได้ค่ะคำว่าให้คำตอบไม่ได้ก็คือว่า เขายังไม่รู้เลยว่าเขาจะโดนควบคุมตัวถึงเมื่อไหร่อะค่ะนะ แต่ถ้าเขาเป็นอิสระแล้วนะคะเขาจะติดต่อมาหาคุณค่ะ ค่ะมิวขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ถ้าคุณนั้นนะคะยังรักเขาอยู่ก็รอเขาสักหน่อยหนึ่งนะคะ ค่ะแต่ถ้าคุณคิดว่าโอ๊ยหายไปนานแล้วฉัน move on ดีกว่าไปเริ่มต้นคุยกับคนอื่นดีกว่าอันนี้ก็แล้วแต่คุณนะคะใช้ดุลพินิจคิดเอาเองนะคะ ค่ะ มิวก็อยากให้คุณนะคะรับพลังงานบวกๆไปนะคะสำหรับเด็กนี้นะคะ ค่ะ มิวก็ขอเป็นกำลังใจให้ค่ะ ขอให้คุณนั้นได้พบกับความรักที่ดี ความรักที่สดใส และเป็นความรักที่จริงใจให้แก่กันนะคะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับมิวด้วยค่ะ วันนี้มิวขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ กับท่านที่เลือก deck ที่ 3 นะคะ จะเป็นไพ่สำรับนี้ค่ะ เขาคนนั้นจะติดต่อมาไหมนะคะ สำหรับท่านใดนะคะที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะคะ ว่าคนที่คุณถามถึงนะคะ เขาจะติดต่อมาหรือเปล่านะคะ ก่อนอื่นนะคะมิวขอดูพลังงานของเขาณปัจจุบันนี้ก่อนค่ะ เขาคนนั้นนะคะเป็นอย่างไรบ้างคะ The Chariot นะคะ หกไม้เท้าค่ะว้าว เด็กถือเหรียญค่ะ The Hangman นะคะ พลังงานของเขานะคะณปัจจุบันนี้นะคะ คนที่คุณถามถึงเนี่ยค่ะ เป็นชาวต่างชาติหรือเปล่าคะ เป็น Chariot นะคะ เป็นคนที่มีความแตกต่างกับคุณนะคะ นะตอนนี้นะคะเขาเองนั้นน่ะเขาเหมือนคนบ้างานเลย มีหกไม้เท้าเข้ามาด้วยนะคะ เขาเหมือนแบบ อยากจะทำเรื่องงานของเขาอ่ะ ให้มันสำเร็จอะค่ะหกไม้เท้านะคะ ก็คือคนบ้างาน นะ เนี่ยเขาบ้างานเพราะว่าเขาเองนั้น เขาต้องการมีเงินเยอะๆค่ะ ตอนนี้เขามุ่งหน้าเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินมากๆเลยนะคะ ค่ะ แล้วเขาเป็น The Hangman นะคะ คือเขาไม่ได้สนใจเรื่องอื่นเลย นอกจากเรื่องของตัวเองเนี่ยค่ะ เรื่องของงานของเขาเนี่ยค่ะ เรื่องของเงิน คนเรานะคะทำงานมากก็ได้เงินมากอะไรประมาณเนี้ยค่ะ เขาจะ มีความคิดอยู่อย่างนี้นะคะ ค่ะเดี๋ยวมิวจะดูต่อนะคะ แล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณคะ ตอนนี้นะคะ ความรู้สึกของเขาที่เขามีต่อคุณนะคะ เขารู้สึกยังไงคะ9 เหรียญนะคะThe World ค่ะ ว้าว น่าจะเป็นรักทางไกลนะคะเนี่ย 10ไม้เท้านะคะเขารู้สึกกับคุณอย่างไรคะ The Sun ว้าว พระเจ้าช่วยกล้วยทอด The Sun ขึ้นแล้วนะคะ เขาคิดและรู้สึกกับคุณอย่างไรนะคะเขาบอกว่าคุณเองนั่นน่ะ คุณเป็น9เหรียญนะคะคือคุณมีพร้อมทุกอย่างเลย นะ คุณมีพร้อมทุกอย่างเลยอะค่ะเขาเองนั่นก็เลยเหมือนแบบว่าคือไม่ต้องเป็นห่วงอะไรคุณมาก การเงินของคุณก็ดีแล้วนะคะการงานของคุณก็ดีแล้วค่ะเขาจึงน่าจะพยายามทำเพื่อจะได้ให้เทียบเท่ากับคุณนะคะ นะคุณคือความสุขของเขานะคะเป็นโลกใบหนึ่งของเขาเลย เนี่ย ตัวเขาเองนะคะเขาไม่เคยที่แบบว่าจะทิ้งคุณไปไหนไกลนะคะเพียงคำว่าไปไหนไกลก็คือว่าไม่ได้ว่าเอาใจออกไปจากคุณนะคะเขายังแบกความรู้สึกของเขาไว้เนี่ยค่ะ เพราะว่าคุณเป็นเดอะซันของเขาอะนะคุณคือความ สดใสนะคะคือ ความไบรท์ในชีวิตของเขาค่ะเป็นพื้นที่ปลอดภัยของเขาด้วยนะคะ ค่ะคือการดีลกับคุณเนี่ยเขาไม่ต้องไประแวงอะไรคุณเลย นะ แล้วเขาเองนั้นเขาก็รักคุณด้วย การอยู่กับคุณนะคะอยู่ใกล้ๆคุณหรือว่าได้ดีลกับคุณเนี่ยมันเป็นอะไรที่ช่างสดใสเหลือเกินนะคะทำให้เขานั้นรู้สึกดีมากๆเลยค่ะ ค่ะงั้นเดี๋ยวเราจะมาดูต่อนะคะแล้วเขาจะติดต่อมาไหมนะคะแนวโน้มนะคะ เขาจะติดต่อมาหรือเปล่าคะ เด็กถือดาบค่ะว้าว ราชินีถือดาบค่ะว้าว ไพ่สื่อสารขึ้นแล้วค่ะ The Emperor นะคะ แม่เจ้า อัศวินถือถ้วยค่ะว้าว ค่ะไพ่เด็กนี้นะคะ เขาจะติดต่อมาไหมนะคะมิวอ่านตามหน้าไพ่ไม่เอาใจใครเลยนะคะเขาบอกเขาจะติดต่อมาค่ะเนี่ย นะ เขาจะติดต่อมาหาคุณนะคะเป็นเด็กถือดาบนะคะไพ่การสื่อสารนะคะเขาอยากจะพูดคุยกับคุณนะคะ และคุณนั้นนะคะเขารู้ ว่าคุณนั้นรอเขาอยู่นะรอการสื่อสารรอการติดต่อจากเขาอยู่ค่ะเขารู้ค่ะ ค่ะและตัวเขาเองนั้นเขาก็เป็น The Emperor นะคะเป็นคนที่แบบว่า อยากจะทำให้ตัวเองนั้น เหมือนแบบว่า มีอะไรให้มันพร้อมก่อนนะคะนะเขาเองเขาก็มั่นคงกับคุณนะคะเนี่ย เห็นไหมคะใบปิดจบเป็นอัศวินถือถ้วยด้วยนะคะเขาอาจจะเดินทางมาหาคุณเองนะคะ เนี่ยนำความรักมามอบให้แก่คุณนะคะหรือไม่อย่างนั้นนะคะเขาจะติดต่อพร้อมด้วยคำที่พูดจาแบบหวานๆนะคะว่าเขารักคุณแค่ไหนคิดถึงคุณแค่ไหนนะคะไพ่เด็กนี้นะคะออกมาดีมากๆเลยเขาจะติดต่อกลับมาค่ะ ค่ะผลการทำนายก็จะมีประมาณว่า ตอนนี้นะคะเขากำลังบ้างานอยู่ บ้างานนะคะสนใจเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องชีวิตของเขานะคะเพราะว่า เขาเองนั้นอยากจะ เทียบทำตัวให้เทียบเท่ากับคุณนะคะเพราะคุณเป็น9เหรียญนะคะคุณเป็นคนโสดที่แบบว่าอยู่ได้โดยที่ไม่มีเขาอะค่ะคุณคือ โลกใบหนึ่งของเขานะคะคือความสุขของเขา เขาเองตอนนี้นะคะการที่ไม่ได้ติดต่อกับคุณเนี่ยมันเป็น ความรู้สึกที่แบบว่าหนักอึ้งเหมือนกันนะคะแต่เขาไม่ได้ทิ้งนะคะเขาไม่ได้ทิ้งค่ะเขาเพียงแต่ว่าเขาจะสนใจเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินในชีวิตของเขาก่อนเพื่อที่จะได้ให้ เทียบเท่ากับคุณได้อะค่ะนะคะ ค่ะเพราะว่าคุณนั่นคือความสุขของเขานะคะคือคนที่เขารักนี่แหละค่ะ ค่ะและแนวโน้มเขาจะติดต่อมาไหมนะคะเขาจะติดต่อมาค่ะเขารู้นะคะว่าคุณกำลังรอการติดต่อสื่อสารจากเขาอยู่นะคะตอนนี้ที่เขานิ่งๆเนี่ยค่ะเขานิ่งแต่เขามั่นคงนะคะเขาอยากจะทำให้ตัวเองนั้นน่ะ มีอะไรให้เพียบพร้อมเท่ากับคุณบ้างอะค่ะนะคะเด็กนี้จะค่อนข้างเหมือนประมาณแบบว่า อาจจะออกแนวที่แบบว่า คุณนั้นดูดีมากเลยแต่เขาเองนั้น เขาดูด้อยกว่าคุณนะคะเขาพยายามจะตีให้ขึ้นมาให้ แบบว่าอย่างน้อยไม่เท่ากับคุณนะคะก็อย่างน้อยก็ ให้ใกล้เคียงกับคุณก็ยังดีอะค่ะค่ะและเขาจะนำความรักมาให้กับคุณนะคะ ค่ะผลการทำนายก็ออกมาดีมากๆเลยนะคะมิวก็ขอเป็นกำลังใจให้ค่ะขอให้คุณนั้นได้พบกับความรักที่ดีนะคะ ความรักที่สดใสและเป็นความรักที่จริงใจให้แก่กันนะคะ ตอนนี้นะคะถ้าเขายังไม่ติดต่อกลับมานะคะไม่ต้องคิดมากค่ะเขาไปสนใจเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินของเขาอยู่นะคะเพื่อที่จะได้ไม่ต้องด้อยกว่าคุณมากไงคะ ค่ะ มิวก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ค่ะ และอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามและ เป็นกำลังใจให้กับมิวด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ทำคลิปต่อๆไปนะคะ ค่ะวันนี้มิวขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย